สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่channel ลุงเบ้น บี ซี Thailand เจอเจอกันในคลิปที่ ห้า ของการ์ตูนเรื่อง Boy Hallelujah สอง การ์ตูนยุคเก่าในความทรงจำ Ep สี่ ไปติดตามรับชมเนื้อหากันได้เลยนะครับ ข้าวมันไก่ของใครจ๊ะ ยังไม่ได้อีกเหรอ กิกกิกกิกเจ้าจ้าพึมพำพึมพำ ว้าวแซ่บหลาย มิโซะราเมงของโรงอาหารเนี่ยแซ่บสุดพรรณนาแถมราคาถูกถูก อย่างนี้ต้องเบิ้ลอีกชาม อ่ะคุณฮิบิโน่รอเดี๋ยว ถ้าไม่รังเกียจกินของผมก็ได้ยังไม่ได้แตะเลยนะ อือ เป็นอะไรเคียวชิโร่ ไม่สบายเหรอ แหมเจ้าเตี้ยอย่างแกเนี่ย ถ่ายไม่ออกหรือไง หรือว่าจุดจุด มาไม่ใช่ครับคือว่า แล้วเป็นอะไร ก็ก็ เป็นห่วงคุณยามานะนะ ตอนหมดคาบแรกลองไปดูที่ห้องแล้ว เขาบอกว่าคุณยามานะไม่มาน่ะ เด็กผู้หญิงหน้าอย่างนั้นจะกล้ามาโรงเรียนเหรอ งั้นสิครับแถมยัง แย่จังเนาะ งำงำงำ
แว่
เว้ย
ฉันไม่ปวกเปียกขนาดหยุดเรียนเพราะแผลแค่นี้หรอก เมื่อเช้าเนี้ยแวบไปโรงบาลมา แต่นานไปหน่อยเลยไม่ทันคาบหนึ่งเท่านั้นเอง
คุณยามานะ
หวัดดี
เอ้ย ยายซีซัวทำอะไรฟะยายงี่เง่า มิโซราเบงหกบนเลยเห็นเปล่า แล้วจะทำยังไงกันฟะ
ท ท โทษที
ถ้าขอโทษแล้วเรื่องหมดแล้วก็ตำรวจคงตกงานกันหมดกฎหมายจะมีไว้ทำไมกัน
เออ เออ
คุณฮิบิโน่ซื้อมิโซราเมงมาแล้วครับ super big ยังไงก็เย็นไว้หน่อยนะครับ หือหือ
<laughs>
ก็ได้
เก่งไปหน่อยและ
ฮาเลลูยาเก่งด้านเก๊กหน้าพญามารเฮ้ย
ขอบใจมากโอกาโมโตะ ใจหายใจคว่ำไปหมด
ไม่เป็นไร
อ้า แขวนสร้อยของฉันนี่นา
เอ๊ะอืม
ดีใจจังแฮะ
ดีใจจังแฮะคุณยามานะดูแจ่มใสกว่าที่คิด
ก็งั้นแหละ
เป็นห่วงเรื่องแผลนั่น แต่ก็เป็นห่วงว่าจะซึมเศร้าที่หัวเข็มขัดที่ระลึกของพี่ชายถูกขโมยมากกว่า
โอกาโมโตะ ไม่หรอกน่า ที่จริงฉันไม่น่าเรียกว่าของที่ระลึกเลยนะ เพราะความจริงหัวเข็มขัดนั่นเป็นเพียงเป้าหมายเล็กๆเองอะ ไม่ได้สำคัญอะไรมากหรอกน่า
เป้าหมายเล็กๆหืม
พี่ชายของฉันเดินทางไปอเมริกา ได้เรียนรู้ศิลปะการทำเครื่องเพชรพลอยของชาวอเมริกันพื้นเมือง แต่พี่ก็มาด่วนจากไปเมื่อฤดูร้อนปีที่แล้ว ด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์ เพราะฉะนั้นฉันจึงอยากจะสร้างเครื่องประดับที่ดูเท่โดดเด่นกว่าหัวเข็มขัดของพี่ชายฉัน จึงตัดสินใจและพยายามฝึกเพื่อที่จะเป็นนักออกแบบเครื่องประดับ แต่มาลองคิดดูดีๆแล้ว ฉันคงทำมันไม่ได้จริงๆ
เอ๊ะ
เพราะว่าทุกคนที่หยุดมองจะสะดุดตาหัวเข็มขัดของพี่ชายฉันก่อนเสมอ ใช่ไหมล่ะ เหมือนโอกาโมโตะเมื่อวานไง อาจเป็นเพราะฉันคงไม่มีพรสวรรค์เหมือนพี่ชายฉันละมั้ง
คุณยามานะ
แต่เอาเถอะ บางทีสาเหตุที่หัวเข็มขัดถูกขโมยไป อาจจะเป็นเพราะพี่ชายของฉันอยากให้เลิกเป็นนักออกแบบเครื่องประดับละมั้ง ดีแล้วล่ะที่ออกมาเป็นแบบนี้ ขอโทษที่ทำให้เป็นกังวลนะ
รอเดี๋ยวก่อนคุณยามานะพี่ชายที่เป็นคนสอนเรื่องเครื่องเงินให้คุณยามานะจะพูดว่าเลิกเหอะได้ยังไงหัวเข็มขัดอันนั้นน่ะแค่ถูกพวกนักสเก็ตเร็วๆขโมยไปต่างหากต้องได้กลับมาแน่ๆหัวเข็มขัดนั่นต้องคืนกลับมาในที่สุด
ขอบใจนะโอกาโมโตะ
หวัดดีเคียวชิโร่ อะคุณฮิบิโน่ มาทำอะไรแถวนี้ครับ ไง พอดีฉันกำลังคิดว่าจะตามล่าเจ้าตัวพวกแก๊งโรลเลอร์เบดในคราบโจรน่ะฮึม คุณฮิบิโน่ แต่ว่านะเคียวชิโร่ คิดว่าจะเจอเจ้าพวกนั้นบนถนนไร้ผู้คนนี่เหรอ ถ้าเจ้าพวกนั้นจะโผล่ที่ไหนสักแห่ง ต้องเป็นที่ที่มีนักช็อปเยอะๆสิ บนถนนหลักไงล่ะ จริงด้วยแฮะ ไม่เห็นมีวี่แววจะอยู่ที่นี่เลย อืม ช่วยด้วยคนขโมยกระเป๋า พวกมันแน่ๆเห็นไหมเหมือนอย่างที่บอกเลย เอ้าไปกันเถอะเคียวชิโร่ เฮ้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 ส่งมาเลิศส่งมาเลิศ เฮ้เฮ้ยายแกทั้งนี้เฟยทั้งนี้ ต่อยซะ ชิ เฮ้อ สวยละอัดคนเดินถนนเข้า อี
เฮ้ยเจ็บนะเว้ย คิดว่าข้าเป็นใครกันฟอ
อืม อ่ะอ่า ตะลุงนี่เองไม่ได้เจอกันนาน
ฮิฮิบิโน
โมบิยามะโชโซนักเรียนปีสามหัวหน้าแก๊งในโรงเรียนแต่ถูกฮิบิโนะอัดง่อยกระรอกตั้งแต่ตอนแรกเลยตกอันดับ คุณฮิบิโนะทำไมหุนหันพลันแล่นอย่างนั้นล่ะครับ เฮ้ยมันน่าโมโหแต่พวกมันไวจริงๆ กะจะจับให้ได้สักคนแล้วถามทางไปรังของพวกมันกลับเหลวซะได้ ต้องหาทางใหม่แล้ว
เฮ้เฮ้เจ้าฮิบิโน่มีเรื่องกับพวกคิลเลอร์เหรอ ก็ไม่เลวนี่หว่า ถึงเป็นฮิบิโน่ก็เถอะถ้าเจอพวกนั้นไม่มีทางรอดแน่ ได้โอกาสจะสอนให้มันรู้ว่าโลกนี้โหดขนาดไหน <laughs> รอเดี๋ยวฮิบิโน่
หาจะลุยเหรอลุง
มันไม่ใช่ ฉันรู้ว่าพวกมันอยู่ที่ไหน
จริงอ่ะ
ชื่อเก็บป้านั่นพกแต่บัตรเครดิตการ์ดเฮงซวยจริงๆ เออ ลืมบอกไปเจรจากับคุณคาซากิได้แล้ว
เขาบอกว่าจะเหมาซื้อการ์ดเป็นปึ้งๆได้น่ะ เฮ้ยเกินกันนั้นอันตรายนะ
จริงสิ เมื่อกี้มีไอ้บ้าที่ไหนไม่รู้กระโดดถีบเอาดื้อๆ
แถมสวมเครื่องแบบราคุเอ็นด้วยพวกเมื่อวานหรือเปล่าอะไรนะ นอกจากหมอนั่นแล้วยังมีเจ้าเตี้ยอีกคนหรือเปล่า
อ๋อมีมีพามากระโดดรวบขาได้ เออ นั่นอะไรเนี่ย
เฮ้เฮ้เฮ้ น้ำมันเกรดสูงจิกมาจากร้านอะไรรถหมู่สามเนี่ย เฮ้เฮ้เงียบเงียบกันหน่อยเพื่อก เป็นไงมั่งเฮ้
เจ๋งแทบไม่ได้ยินเสียงสเก็ตเลย สมกับเป็นน้ำมันเกรดสูง อะไรกันน้ำมันเหลือยืมหน่อยเด้
เฮ้เฉียบเลย ได้ดีก็วิ่งราวได้สะดวกโยธินสินะ
แต่จะทำยังไงกับไอ้เจ้าฮิบิโน่มัธยมราคุเอ็นดี มันหยามหน้าพวกเรา งั้นพวกนี้ไปลุยราคุเอ็นลงทันมันให้สะสมเลย
ลงทันเหรอ
ไม่ต้องลำบากหรอกเฟ้ย
ใครเนี่ย
ลืมแล้วหรือไง ท่านฮิบิโน่ผู้ไร้เทียมทานกับเจ้าเตี้ยแต่แม่แคะปรากฏกาย
คืนหัวเข็มขัดที่ขโมยไปเมื่อวานมาซะ
เย
เฮ้
ก็จบลงไปนะครับกับ ฮาเลลูยาสองหรือว่าบอยใน อี พี ที่สี่นี้นะครับ เนื้อหากำลังเข้มข้นเลยใช่ไหมครับ การปะทะกำลังจะเริ่มขึ้นระหว่างแก๊งโรลเลอร์เบดและฮาเลลูยานะครับ ติดตามรับชมได้ใน อี พี ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ